สบายดี
สบายดีอีหามกูตื่นเบิด ภาคทุกโคตรมึงเอ้ยกูตื่นเบิดขอโทษ
ไฮ เมื่อนี้
เกมมันเริ่มแล้วเหรอ
เขาอยู่วังเวียงนะพี่น้อง
ได้
มามาเมืองลาวเขาต้อง
มันเมืองลาวมันเหมือนสำเนียงคนเลยเลยฮะ
เว้า <laughs> สบายดีไอ้ ไอ้ยังก่อนยังก่อน
ไอ้ใจ
ไอ้ใจ
ไอ้ใจสุดรอก็ไปตู้
ไอ้ใจสุดรอเมื่อนี้เขามีไกด์นำทางกับไอ้ตุกับไอ้ใจ
ไปตู้
สองสองบ่าวมานำทาง
มีไอ้ใจแล้วไอ้ตู้
หา ไอ้ตุ
เออ
เจ้าต้องเขาฝากเบิ่งเอื้อยเขาเด้อ
ฮะ ขอบใจ
<laughs>
โดย โดย โอ้ทะเลหมอกสวยจัง
ทุกคนดู โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ เฮ้ยสวยอ่ะเนาะนี่นี่โรงแรมนี่สีงามนี่นี่โรงแรมนี่
ในวิวเนาะ
แมน งามแห้งเด้อ ตอนนี้เราอยู่ที่วังเวียงนะครับประเทศลาวนั่นเองนะครับ
เป็นการออกนอกประเทศครั้งแรกของสุวดล
เป็นการออกนอกประเทศ
ครั้งแรก
นอกประเทศ
นอกประเทศ
ครั้งแรกเหรอ
ครั้งแรก
อันนี้เป็นครั้งที่สามของละน้อยนะครับที่ได้มาเยือน ประเทศลาวนะครับประเทศเพื่อนบ้าน
ที่รักแก้วแก้วพี่อยู่ไหนอะ
พี่น้องของเฮานั่นเองนะครับ แก้วอะไร
เยติ ไม่ได้เอามาหวะ
เออ ไม่ได้เอามาหวะ
อยู่ห้องว่ะ
ทำอะไรเจ้ามานี้เจ้าต้องเว้าเป็นสำเนียงลาว
คอยบอกว่าเป็นคอยเบ้าคอยเบ้าแล้วมันจะออกทางเมืองเลยฮะแนว
นี่นะครับ เว้าได้แล้วมันมันม่วนไหนมันเป็นสำเนียงแบบ ม่วนเสนาะหู
ฉันไลฟ์สดป่ะ
เป็นแม่นเสียงป้อยกับเป็นตาป้อยกันบ่ป้อยเป็นตาบ่เครียด
เออห่าเมือง
อีห่าตำตับตำปอดมึงเอ๋ยโอ๊ย
หาตุกเมือง
<laughs> เป็นตาบ่เครียด
ชั่งน้ำหนักเมื่อเช้า
นี่คือ
เมื่อวาน
เพื่อนร่วมทริปนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปเจอกันอีกทีหนึ่งตรงเรือคายัก ใช่ไหมคายับเหรอ
อายัก
คายักเรือคายัก
อายัก
ใครเอาไปว่าอะไร
ไทยเอิญคายักเมืองลาวเอิญ
ใครอยาก
ฮะ
คายักคือกัน
ใครอยาก
คายักคายักก็ได้
แต่คายักคือกัน
คายักคือกันแต่ว่าเอิญเรือคายัก
เออยายักยายัก
เรือคายัก
เออว่าว่าง่ายๆก็เลือกค่ายาก
<laughs> มันยากอีหลีเด้
เออมันยาก
มันเป็นแต่ยากอีหลี
เออ แล้วมีแรงแล้ว
ได้เหรอ
โอเคทุกคนเดี๋ยวตัดภาพไปที่ แม่น้ำนะครับ ตอนนี้
ฮันแนวสวัสดีพี่น้องปองฝ่าย
ฮันแนวฮันแนวอะไร
ฮันแนว
อันนี้มันเมืองเลย
อันนั้นมา
สวัสดีครับตอนนี้เรา
ตอนนี้เขากำลังจะเข้าไปวังเวียงแล้ว
กำลังจะไป ร่องเรือคายัก
อันนี้ ก็คือผู้ดูแลเฮา
ผู้ดูแลเฮาซื้อไอ้หยางไอ้
ไอ้
ไอ้ใจ
ใจ
ไอ้ใจเฮาให้เจ้าแสนหนึ่ง
ไอ้รางวัลน้ำใจ
เฮาเปย์เจ้า
เปเจ้า
อันนี้ไอ้ตูแม่นบ่
ไอ้ไอ้
ไอ้ตูเฮาให้เจ้าแสนหนึ่ง
ตุ๊ แต่ว่าฉันมีเงินอันนี้พอได้ใส่ดิ
เฮาเปย์เจ้า ฮะ
ฉันมีเงินพอได้ใส่
เอาเจ้าจะให้จักแสน
ไม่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 ถึงแสน
ฮะ
มันมีอาเจียน ไม่ได้งี้โอ้ยโทษครับผีผี
<laughs>
ซุปมันแม่แม่เฮาอันเวลาเฮาไปล่ำ
เออ ฉันเอาให้อีจังหมดแล้วเวลาฉันได้ เอามาให้อายเอาเบิดเลย
เดี๋ยวนะ
เอาไปปั่นกันเด้อ
หมื่นสองหมื่น
สิบพันยี่สิบพันสุดตัว
อันแบ่งนี่กับสองหมื่นคือกันแมันบ่
เศร้าพันสุดตัว เศร้า
ใส่ได้คือกันแมันบ่
เจ้าเว้าบ่ถูกเจ้าต้องว่าเศร้าพัน
เออสาวพัน เดี๋ยวอันดอลลาร์เนี่ยค่อยจะเก็บไว้
ตอนแรกเราก็เอา
บ่ให้ค่อยเอาซะ
<laughs>
หิว
หิวอีกแล้ว
รอ
นี่
อันเนี้ย
สวัสดีพี่น้องปองป่ายทุกคนนะครับตอนนี้ช่องของมีกับวัดลำเพลิน
อุ้ยมีเงินห้าหมื่นด้วยดิไอ
ห้าสิบพันบ่แม่นห้าหมื่น
โอ้ห้าสิบพัน
อันนี้ทำอะไรก่อน ให้เรือบอก
โอ้ยเฮาคือสิเฮ็ดเป็นบัดเนี้ย
ก็เขาทำด้วย
เฮ้ยคือสิเฮ็ดเป็นพี่น้อง
เขาทำด้วย
ไอเอาให้คนละห้าสิบพันเด้อ
ล่องเรือก่อน
ขอบใจขอบใจ
ครับใจ
เรือก่อนเลยมา
ดูแล
เรา
เอ้ย เจ้าก็ให้คนขับแด่
ให้คนขับเนี่ย
ล่องเรือแล้ว
เอาให้
ป้าดน้ำเป็นตาย้านแต่พี่น้อง
ทำนางนอนอะไรนะทำนางฟ้า
ว่าแต่สวยมากเลยอ่ะดูสิมันเป็นหมอกแล้วนั่นน่ะ
ที่
สวยมาก
ให้ทีมให้ทีม
ทุกคนเดี๋ยวเรา หันไปอีกรอบหนึ่งในในน้ำนะครับเจอกันในน้ำนะครับนี่คือเรือของเรานะครับ
ล้านหนึ่งกี่บาท
ล้านหนึ่งสี่ร้อย
สองพัน ล้านนะ
เออ
แสนหนึ่งก็สองร้อย ตีตีกลมๆมาสมมติล้านหนึ่งก็สอง
ล้านหนึ่งจักบาทพ่อ
ล้านหนึ่งที่อยู่ประมาณพัน
พันกว่า
พัน
พันหนึ่ง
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 พันหนึ่งเนี่ยค่าเงินลงคือขึ้น
พันหนึ่ง
พัน พันกว่าอยู่ดิ
ประมาณพันพันแปด
เออ
พันแปด
ที่มีแสดงว่าสามล้านก็สามสี่พันสี่ห้าพัน สามล้านเจ็ดสี่ห้าพัน
พันแปดคูณสาม แปดสามยี่สิบสี่
เออห้าพันสี่บวกเจ็ด
ห้าพันสี่
เอาไว้ข้างหน้าก็ได้อาหารนะ
หกประมาณหกพัน
ทำอาหาร
ได้บ่ สรุปทริปนี้เท่าไหร่
หกพัน
หกพันแต่ว่าเป็นสามล้านเจ็ดแสน
หกพันบาทไทย
สามล้านเจ็ด
เออ
ฉันจะถูกเลขสามล้านเจ็ด
เออโอเค
โอเค กี่
อันนี้ก็มากับเราเหรอ อะไร
อันนี้คือก็คือ
สอง สองตัวเนี่ย
ไม่มันรออยู่นี่
อ๋อเหรอ เราไปหาฝรั่งดีกว่า
คุณเดี๋ยวเราพาลงไปดู
เก็บเบียร์ให้หน่อยดิ
น้ำนะครับ
ทำไมยิ้มน้อยยิ้มใหญ่คืออะไร
มันก็ยิ้มสิไม่เห็นฝรั่งเนาะ
แม่แม่
โอ้โห
เอ้า ฉันนึกว่ามูนะมูดามูตาทำไมคือกันเถอะลูกทั้งทรงผมทั้งหมวกทั้งอะไรเอ่ย
เดี๋ยวเราลงไปดูน้ำนะครับ เออแต่ไหลแรงอยู่นะแอบแรงอยู่นะ ไม่ใช่แอบนะแต่แรงอยู่ไม่ได้แอบแรงเลยล่ะ เดี๋ยวทริปนี้เราจะขึ้นกับพี่วัดนะครับ หน่อยกับพี่วัด โอ้เอ้ย ไปเก็บอย่าง โอ้ สวยสวย นี่ไงเป็นแบบนี้ไงอุ้ยน่าสนุกอ่ะ โอ้โห เฮ้ยทุกคนนี่เป็นแบบนี้ โอ้ยสนุกได้เลย เข้ามาจาก ข้างบน <laughs> อืม ฮาย
ขาวมาก
ขาวสินางน่าจะเป็นโคเรีย
อยากขาวแบบนี้จัง
น่าจะโคเรีย นี่เอื้อยนี่ก็ขาว ทักทายเอื้อยสบายดีเอื้อย <laughs> เอื้อยเขิน
ไม่อยากฟอง
ไปเก็บอย่างคะเนี่ย
ไปเก็บผักไม่อยากฟอง
เก็บผัก ไปแล้วทุกคนโอ้ย อุ้ยแต่สวยเตี้ยชอบหมอกเนี่ยสวยจังเลยอ่ะอันนี้เป็นหมอกนะครับทุกคน
ใช่เป็นหมอกไง
สวยมากเลยอ่ะถ้าเราอยู่ตรงภูเขาเราจะสวยมาก
เราจะรอดไหมเนาะงานนี้
ฝนปรอยปรอย เดี๋ยวเราไปเจอกันที่
แล้วผมเปียกเลย ฝนไม่ปล่อยต้องผมเปียก
ในน้ำนะครับ ตอนขี่เรือนะครับ ฝั่งนังเปงฝั่งฟงจีน
ลาว ลาวลาวลาว
ฮะลาวบอก
เออ
พี่พี่น้องกับฟังลาว อันนี้เขาเอิ้นแม่น้ำสอง
แม่น้ำซอง
โอ๊ย
ตรงไปอีกก็จะเป็นซองดูฮี
ขอเรา คนละทอง
อ๋อเหรอ ลกมากเลย ตลกมากเลย ใครมาคนตลกกว่า
เอ้ยเขาโสดไหน
คลิปนี้ก็จะไปอยู่กับวัดสิบดลกับละน้อยกาฬสินธุ์ลำเพลิน Official
ตอนนี้เราอยู่ที่ ละน้อยนะครับ สวยมากดูสิพี่น้องบรรยากาศของภูเขานะครับ
คลิปนี้ก็จะไปอยู่กับวัดสิบดลกับละน้อยกาฬสินธุ์ลำเพลิน Official
ตอนนี้เราอยู่ที่ ละน้อยนะคะ สวยมากดูสิพี่น้องบรรยากาศของภูเขานะครับ